เข้าไปร้านน้ำเงินกันใช่ไหมน่ะ เราเพิ่งตีสะพานไปแปลว่าร้านนี้ก็ต้องน้ำเงิน มีสองร้านยังงงไอ้เหี้ย
ไม่เคยซาร่าไม่เคยมีประวัติขับรถชนปลาผมบอกให้ ถ่ายน้ำมันไหน อ๋อเออใช่อันนั้น500 โลปะ
สกูตที่เสียโออมโอ้โห
ตอนนั้นเขาเล่น airdrop พี่ผมจำได้
อันนี้หนักเลย มันไม่มี activity feed ขึ้นให้ผมอะผมไม่รู้ว่าใครกด follow กดซับไปเห็นอยู่ เพราะมันขึ้นมา ผมลืมขอบคุณซับเลย ขอบคุณซับ อียอครับ อียอ ขอบคุณมากครับ 6 เดือน แล้วก็แทนไงด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้น่าจะ จังหวะแบบนัวๆ มาครับ มา AirDrop ใช่ไหม ผมลืมอ่ะ ผมเพิ่งตื่น มา AirDrop แล้วก็มาร้านน้ำเงินแล้วก็มาสะพานไปแล้ว อันนี้วนกลับมาอีกลูป อยากขึ้นไปอยู่บนหลังคานี่ว่ะ สักพักมันไปไฟกันตรงนู้นน่ะนั่นน่ะ กูยิงไม่ถึง หลังคาปั๊ม โหเพลงโดนใจมากเลยว่ะ ทัดหัวใจเลยเพลง เอ๊ะบาวเลอร์ขาว อยู่ตรงนู้น
เขามานั่นน่ะพี่บาเลอร์ขาว
เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ของเขาปะบาวเลอร์ขาว อะไร
พี่บู
แกยังซูเปอร์เซ็กซี่ไงก็อยากคนเซ็กซี่
มีแผนจะเอาบ้านไหม ไม่มีเลยตอนนี้ไม่มีเลย เอ็มไม่เล่นบ้านอยู่แล้ว
ให้เท่าไหร่ละค่ะ
ตอนนี้ไม่เล่นนะ ตอนหน้ามันอนาคตอะบอกไม่ถูก
1,200เราเล่นเป็นกลุ่มนะมาเขามาแล้วเขามาแล้ว
เหมือนเดิมนะ
ปัดเกาะด้วยปัดเกาะด้วย
ชนะยังไงได้อย่างนั้นแหละเหมือนเดิม
ทำไมดูคนเราหาย
หลังร้านเหมือนเดิม
แล้วกลับมาลมหน้าร้านคุณก่อน
อยู่ข้างบนเยอะอยู่ข้างบน5 คนอะ
ไอ้เบ้มึงเล็งมานะไอ้มอไซค์อะยิงให้ตกก็ได้
ล่วงลงล่วงล่วงมอไซค์ล่วง
มอไซค์ล่วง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 อีกล่วงเยอะล่วงเยอะหลังร้านล่วงเยอะ
หลังร้านล่วงพี่
ยิงไปเพื่อนยิงไปยิงไป
ขึ้นมาหน่อย
เบอร์กูดูให้เบอร์ตรงทางขึ้น
ทำอะไรล่ะปืนสแนปทำไม
ไปเล่นไป
ล้มหมด
กูบอกเดี๋ยวกูบอกเล่นไปเพื่อน ยิงไปยิงไปเรื่อย
ไม่ใช่ขอโทษ
ต้องทำเพี้ยอะไรวะน่ะ อันนี้เพื่อนเราปะเนี่ยไม่ใช่ขออนุญาตลิงภูเขาลิงภูเขากิ้งลงมาแล้ว ขอขโมยซีน
พี่ชี้เขาตื่นน่าจะตื่น
เขา
ตื่นพี่ชี้อยู่บนเขา
เล่นได้เลย ช่วย
เอาอะไรพี่แปะได้เลยพี่
เหลือปืนพี่เหลือปืน พี่รู้
เจทีมันนี่
โทษพี่ เล่นได้เล่นได้พี่เล่นได้
มาจริงๆว่ะช่วงเนี้ย อ้าวยังไม่ตาย หน่วงรอด้วยหน่วงรอเมะด้วยเมื่อกี้
ชุบไม่ติดเลยนะประเด็น
เราอุ้มเขาก่อน งั้นเราบอกนะตัวนี้อยู่ไกลเดี๋ยว ลืม
เดี๋ยวมาบอกพี่นะ
โอเค ขอบคุณครับ อันปันบอยผมครับ OJKSD ขอบคุณครับ ได้เล่นและกู อ๋อแฟนเขา ถ้าจริงไม่อู้ ขยับโอ้ขวานสามว่ะคนนี้ เป็นนักร้องด้วย เบอร์หนึ่ง ถ้ามีหมวกได้แปลว่า เป็นนักร้องใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ฮะ
ล่วงหมดกลางหมด
อะไรนะ
ยิงล่วงเลยอ่ะยิง ไอ้ยี่เป่งเลยอ่ะ
ลูกของนะเกาะสองเพน
มอไซค์เมื่อกี้กระเด็นเลย จะขับมอไซค์ครับ ไม่งั้นล่วง เอาแมมบ้าเหรอคนเมื่อกี้ อยากเป็นแรปเปอร์ซะด้วย
งานเสร็จยัง
2ครับ53
เสร็จละ
ปาไปซื้อของที่แลนด์ออกปะ
จุดได้ยิงโดนป่ะเมื่อกี้
แล้วครับแยก
ไม่ได้ดูไม่ได้เล่นปืนเมื่อกี้
<laughs> ขอโทษครับ